สบายดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุทุกคนมื้อนี้ก็เขยหล่าก็มาตึกแหพี่น้องตอนเช้าพากันแอบรถเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ แม่ต้องชอบแอบโหลด
ตอนบ่ายๆมาตึกแหพี่น้องอยู่หนองลุงมินหาอยู่หากินตอนนี้นาทีระทึกพี่น้องเอ้ยบ่าวดาวจับปลาสองมือ
มาคอใหญ่
<laughs> อ้าวได้มาแล้วปลาคอใหญ่พี่น้อง
เย้เนาะ เอ้ย
จับปลาสองมือบ่ใส่ตัวหนึ่งนะ
ใหญ่สุด ตัวหนึ่งมันอยู่ในแหนี่แหละยังพันยาอยู่
เอออ้าว
หาบางอีกก่อน
ตัวหนึ่งอยู่ในแหพี่น้องเขยหล่าครับแล่นขึ้นมาเอากล้องพี่น้องเอ้ยตะกี้กับงมน้ำกันนั่นแหละ
บ่แม่นอีพอมันบ่แลกหั่นน่ะจุดจวดคือผู้
อืมเห็นไผ่จุดจวดพ่อใหญ่แล้วว่ะเพิ่นกับปลดของสิงมคักๆระบาดนี่อ่าตัว
คอใหญ่เด้อแม่จากตัวละโลดิ
เดปลากับผู้นำโตโน่ผู้พี่น้องโอ้เอาลงรถเลยอย่ามันตายมาแล้วยังเบิ่ง
โอ
เออ้
ย
ท่านพอ
โอ้ย
ปลานิลพี่น้องปลานิลนี่กินบ่ได้
คิดบูดอะ
คันได้คันเอาปลานิลนี่เตรียมของเลย
เบิดแล้วน้องแล้วนะบ่มีปลาอย่างบ่นะครับพอดีละเบิด
อืมพอใหญ่หมูได้จังหวะแล้วอืมเพิ่นได้เลยพี่น้องปลาดุก
ก็นี่เสียเจ็บกันอ๋อตามหามันกันไว้ปะนินอันตรายแท้
แต่ยังลายอยู่คอยกระถือกอยู่ปลาดุกปรับขึ้นมาก่อนพี่น้องตอนเช้าก็พากันไปขับรถตอนแรงก็มาหาอยู่หากินพี่น้องเลยหัดไปมือละหน่อยมือละหน่อยไปจับคู่มือเนาะจับคู่มือเดียวก็สิ้น
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวได้ฮัดเองกับสิ้นเองดอก
แมนต้องจับคู่มือจับคู่มือเดียวก็สิ้นพี่น้องเลยเออลงอีกแล้วลงอีกแล้วเออเป็นอะไร
หมดโอ้ยได้หุกอ่างมันบ่ได้ดอก
อุ้งอ่างแต่มุดผู้เนาะ
เออปลาดุกเกินไปอีกแล้ว
บ่ทันบ่
บ่ทัน
ปลาปีนี้ก็บ่อยากลายปานใดพี่น้องบ่คือปีก่อนเออถือว่าอึดเนาะลุงเนาะ
อึดแล้วอึดแล้ว
แต่ว่าซ้ำนี้ก็ได้กินอยู่แต่ว่าอยากว่าซาแต่เก่าแล้วว่าอึด
เอาไปเทียบสิปีที่แล้วสิ
เออปีแล้วนี่ <laughs> ปีแล้วนี่ตึกบาทนึงนี่ปลาคอนี่บ่ต่ำก็สี่ห้าช่วงอันหัวปีเขาเจ้ามาลอยไปกินมันก็เลยอึดปลาดุกบ่
ปรากฏบาท
โอ้โหได้หอปลากดโอ้เฮ็ดตัวนี้ตั้งมานเนาะ
เอาลงไปคิดเบ็ดเอาหันแล้วเอามาปล่อยตัวหนึ่ง
เอาได้จ้ะ
เอาเลยแหละ
ว่าเอามาปล่อยบ่วะ
เอาเลยแหละ
เอาบ่ลุง
เอา ตอนเอามาปล่อยน่ะประมาณทับปูมือนี่แล้ว
เอาซะ
เออ
เออ
ง่ายทำได้เลยเดี๋ยวนี้
แต่ปุ โปรตีน
เออพอพอดีอยู่
เอาเลยเอาเลย
ว่าอันลองปล่อยว่ามันอยู่หรือบ่อยู่บ่ลุง
แอนเรา
เออ
อยู่อยุสเนาะ
ไปคิดเบ็ดแล้วได้นะ
เออโอ้คันแม่นไปซื้อปลากดมาปล่อยนี่ก็ได้เด้นี่เนาะมันก็ใหญ่อยู่
ง่ายอยู่
เออ
อีก ใหญ่ๆกูมัน
ได้ปลากดพี่น้องเอ้ย
จะกด
นี่เอาเลยหมานหมานหมาน
ขาดก็บ่ได้ขาดธรรมดา
ขาดมันเนาะ
เจองุ่มเจอว่าบ่มีออก
เออ เออ
โอ้ป้าเด็กจะอาคาเลย
ปลาขาวหน่อยเนาะ
เออ
นานปลาหยังอะนะ
กระเดิดกระถือ
กระเดิดกระถือกโอ้ยเอาโลดปลาเดี๋ยวมันสิตาย
เอา
เอารถ
อ่ะ
มาสูตรบ่
ใหญ่บ่พ่อใหญ่
ป๊าดโธ่
ปลาตัวผู้ผู้ผู้พี่น้องผู้ โอ้ เออใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ยขาดครึ่งบาทเดี๋ยวมาได้ป้าบ่ได้
ปลาสูตรก็ได้พี่น้อง เอาแต่ปลาธรรมชาติเนาะปลาเลี้ยงครับบ่ได้เอาปลาเลี้ยงก็มีปลานิลปลาตะเพียน แต่ว่าคือเออก็เอาตัวหนึงเนาะปลาเลี้ยง ปลานนจันทร์ เอาปลานนจันทร์ตัวหนึ่ง
ปลาเรียกแต่เฮิงแล้วตัวนั้นเอา
เออปลาเลี้ยงหลายปีแล้วตัวนั้น
ไปเรื่องเขา
ก็เลยเอา
มันก็ลายอยู่ปลามันตัวบ่ใหญ่ซื่อ
เออมันก็มีอยู่แต่มันโตบ่ใหญ่คือว่า ปีแล้วนี่น้ำขุ่นอะไรคือว่าเนาะ ปีนี้น้ำบ่ค่อยขุ่นเออปีแล้วนี่ปลามันหลายน้ำขุ่นอะไรได้
เป็นนางเขาหู้ เป็นนางเขาหู้ว่าปลาน้องนี่ลายเขาลำ เขาเอามันไปเบิดเลย
ห้อยเรื่องเท่านี้มันก็สิลงมาน้องลุงนี่เด้ แต่แหย่างพ่อใหญ่โอ้ถือดีอีหลี กู้ขึ้นก็ถือเงานะกู้ขึ้นบ่มีถือเนาะ
จบ จบเลย
<laughs> คันงมบ่พอคือบ่ได้เด้ ของเพิ่นน่ะกู้ขึ้นน่ะถือตลอด นี่แหละสิถือปลาใหญ่มันน่ะอยากเช
เออก็ไม่ได้แล้วคะแนน
<laughs>
ให้ถือปลาคอใหญ่ในทอน ให้ลูกให้หลานมานี่เถิน ตัวใหญ่ๆนะนะ
ว่าเอานี่มากันไว้บ่ลุง เอานี่มากันไว้บ่
บอกเอา เอามาเปิดเพลงพังก็เดี๋ยววะ
<laughs> มันก็ลงนี้
เออ
ปงๆนี่บ่
โอ้ตัวนี้นี่
ปลานิลบ่
ที่น่าซื้อโซลาร์เซลล์เดี๋ยวมาติดไว้
ถ้าขี้ยะอยู่ว่าบ่ได้
งวยอย่าบ่ยากกับยาและโซลาร์เซลล์บกกองวงจรปิด
รู้สีบ่
เออเอาเบิ่งอยู่เทื่อนไฟมา
อันห้องหมอทัดนะหมอติดเห็นยังว่ากล้องโซล่ากล้องหมอ
ไม่ใส่
เชิงเฮือนเชิงเทียงเขาอันเขาจะอันนี้เชิงเทียงพญายอนะ
บ่ฮู้เด้ มันมีใช่บ่
ถืออยู่ไอ้เข็ม
เจอปลานิลตัวเดียวเลย
อืมรอบนี้บ่มีปลาธรรมชาติเนาะ
เคยปลอมมาผวนเขาดูปาก
เออเคยปลอมนั่นน่ะ
ไอ้เมื่อเลย
ไปไปเบิ่งค้างนะพี่น้อง
แล้วเฮือนดินมันเรียกเห็น
น่าจะเฮือนทางได้ใส่เฮือนเราน่ะ ถ้าคนบ้านไหน
คนบ้านนี่แหละเฮือนเดินนั่น
ไปเบิ่งทางนั้นพี่น้องบัดนี้ ปีนี้ปลาก็บ่ค่อยคึกคักปานใด ปีหน้าจังว่าใหม่เนาะลุงเนาะ ปีหน้ามันก็มาพึบคือเก่าแหละ อืมปีหน้ามาใหม่ ป้องกันใหม่ ป้องกันดีๆปีหน้า
ติดโซลาร์เซลล์สองอันเนี่ย ติดอัน สองไปสอง
ปีนี้ลุงเทนมากับ บ่ได้มาตึกแล้วมันบ่มีปลา
อุ้ยอย่างนะ
ปลานิลปลาชีไว้มันออกลูกออกเต้า
มันบ่มีบ่ เป็นนะเนาะ ป้าเจ้าจังว่าขี้ง้ออยู่นี่หมอเทนมาเนี่ยว่าซั่นมันสิ อยากกินแต่ปลานิ่นว่าซั่น
<laughs> บ่มีปลาอย่างอื่นบ่
ปลาอย่างอื่นเขาบ่มี
แย่งอายุ
นะก็มันมีสองน้องไง
เอาเลยปลาขะแยง
โอ้ยปลากระแยงถือคนปลากระแยง
ปลา
ปลาอันนั้น
เสื่อม
ปลาเสื่อม
ปลาสูได้ค่ะ
ปลาสูโอ้กระโดดงเลย
อันนี้ปลาเสื่อมไม่เค็มเขาเจ้าปิ้งขายบุญบรรโพนได้ปลานี่
อืม
คันปลากระแยงนะมันคือปลากดนั่น
แม่น เออลุง นี่ปลาเสื่อมนี่
อืม
งมก็พี่น้องเอ้ยพี่ปลาข้อใหญ่
แถวบ้านเฮาหายากเนาะปลากระแยงเนาะลุงเนาะ
โอ้ย
น้องนี่มันบ่อยู่ดอก
บ่ค่อยอยู่ดอก
มันอยู่แต่ตามห้วย
ตามเซ่
เออตามเช
หมอตำ
แต่ขนาดคลองยังบ่มีเด้
โน่
ถ้าอยู่เซ่ละลาย
อืมแม่น
มีแต่ปลาขะแยง
เออคันอยู่อันทางไทยน่ะก็หลายเด้ทอคลองพุ่นน่ะ ไปใช้มองนี่ปะโถ
เป็นยังไงนะ
เออเต็ม ข้านแต่ปดมันคาเงียงมัน
ทางเงียงเนาะ พอเราว่าเก็บกดไว้ว่าไว้ถ่ายทีมงาน
โด
ไปเอามารถป่าก็ห้องบ่มีพี่น้องเอ้ย
อ่า
ถามฮ้อนสิชวนทีมงานลงวะ
ว่า ปีหน้าพุ่นแหละปีนี้ถือว่า มันหน่อยเนาะ
พอได้กินอยู่
เออพอได้กินแต่ว่าตึกนะพอได้กินอยู่
ไม่ได้
คันมันงมนะเนาะ
แม่นคันมันงมเลยกันน้ำเลิก
คันมันงมนะได้กินได้ปลาดุกนั่นแต่ว่าย่านแล้วนะ
กันน้ำเลิก ปลาดุกหั่นแหละ
เออปลาดุกนะมีอยู่พี่น้อง
เก้าแห่ลุดศอกถึกแล้วเลย อันนี้ซอยม้อยพี่น้องเอ้ย
แต่ปลาคอนี่ถือว่ามันบ่ค่อยหลายเนาะลุงเนาะ
บ่หลายบ่หลาย
มันเป็นน้ำใสบ่
ฮะ
นั่นแล้วน้ำใสแล้วปลามันหมดเด้
เป็นน้ำใสบ่เขาเลยเอาเบิร์ดมันใส ทั้งคุณแล้ว
ปีแล้วนี่ปู้ยอมรับว่าปลาหลายอีหลีอ๋อ
หลายไปแล้วนี่
เออ บ่หาแต่ตึกแหนี่โกมเอาโลด <laughs> ตึกตักตึกตักโลด
อยู่แถวอันแจน่ะมันลาลาน้ำ
เออเออ
แม่น
มันเข้าไปสนเด้ ปีหน้าแก้มือใหม่
นี่ดอกปลาพี่น้องเอ้ย เนื้อปิ่นลง
ปะพอนะเฮาก็ได้ ขึ้นขึ้นขึ้น
ลากเลยโลดเด้อ ลากแห้งให้หัวหน้าตัวเด้อ
มึงจอบพ่อหน้าไปดูใส่
ลองให้หัวหน้าไปหัวหน้าไปหัวหน้ามันเนี่ย
<laughs> นี่พี่น้อง
เฮ้ยเดี๋ยวไปป้าถิ่มหัวหน้าได้
บ่แม่นมีแต่ปลาเด้พี่น้องเอ้ย หอยนำ
นี่เบิ่งคือได้ลาก
อันนี้ปลาคอใหญ่อันพ่อใหญ่ เราตึกได้โอ้ย แต่มันบ่ค่อยเห็นเดี๋ยวไปแก้เบิ่งอยู่เทิงน้อยหนึ่งพี่น้องกับของเพิ่นถือเอาเด้อไอ้โตโน่ของแล้วนะ เพิ่นไปใช้เพิ่นว่านะ ไปผูกงัวไปใหญ่งัวบ่
เรื่องไหนงัวเราจะ
นี่พี่น้อง พอได้กินอยู่ว่าบ่ได้กับพี่น้องกบใหญ่ก็มี บ่เราตึกได้พูนะกบใหญ่ ส่วนตัวนี้ เขยหล่าตึกได้พี่น้องตัวนี้ ปลานนจันทร์ อันนี้พ่อใหญ่เราตึกได้ ปลาขอใหญ่สุดเลยนี่ตัวนี้พี่น้อง มานอยู่พี่น้องมานอยู่ ก็มีหอยพร้อม เข้าเข้าเข้า
ได้จะโตละ พอนะเออมือน่ะดิ สองให้ก็ได้สามตัว ปลาดุกสอง ตอนนั้นแหละ
หน้าเพิ่นเป็นเหือหลายเพิ่น
เออ ลุงผู้เดียวติแถวนี้เนาะผู้เป็นนาเฮือนี่ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดจักปีละ สองสาม ปีแล้วบ่
แต่เก่าเราเฮ็ดเบิดบ่
คัน แม่นคันนาก็แปรหมดแล้ว แปรขาดหมดแล้วพี่น้องเอ้ยคันนา คันบ่ได้เฮ็ดแล้วก็ได้ คลิปนี้ก็ขอลาแล้วพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี